สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำอาหารเย็นให้ทุกคนชมเหมือนเดิมค่ะ
ทำอาหาร ทำอาหารชักคือ
ทำอาหารเย็นสวัสดีค่ะก่อน
ทำอาหาร
<laughs> ทำอาหารเย็นอายทำไมแม่ครัวอายสวัสดีค่ะสวยๆโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวบิเดีย
สวัสดีค่ะ
จะมาทำอะไรคะน้ำพริกอะไรลูกน้ำพริกปลามันโดนเล็บมา
มา
sorry เมื่อกี้มันโดนเล็บมือมา sorry ลูกขอโทษค่ะ วันนี้เราจะมาแกงนี่ค่ะหมูสามชั้นค่ะใส่ ผักกวางตุ้งจีนค่ะนี่ค่ะ
มามี
กิบได้ผักกวางตุ้งจีนมาเราก็จะแกงค่ะเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยว อันนี้น้องบิเดียจะทำ น้ำพริกปลาดีกว่าลูก อันนี้เป็นปลาทะเลค่ะปลากาบูเยาค่ะเนี่ยให้บิเดียตำก่อนค่ะ กิบอยากกินน้ำพริกค่ะให้บิเดียตำกินกับน้ำพริกใส่ปลาร้าต้มเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวให้น้องบิเดียตำปลาให้มาก่อนเนาะ ให้แม่ครัวของเราช่วยค่ะ ตำเลยลูกตำ ระวังไอ้น้ำมันกระเด็นเอาช้อนด้วย อันนี้หมูสามชั้นที่เหลือจากกินไอ้ ฮอตพอตนั่นแหละค่ะ ก็เลยจะมาอ่อมค่ะอ่อมใส่ ผักกวางตุ้งกินก่อนค่ะ <laughs> อย่าพึ่งบิเดีย อันนี้เป็นไอ้นะไอ้พริกแกงค่ะกิ๊บตำแล้วค่ะมีตะไคร้กระเทียมแล้วก็ไอ้มะแขวนค่ะของภาคเหนือค่ะ ก็เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยกันเลยค่ะนี่ เดี๋ยวพริกค่อยใส่ค่ะเดี๋ยวเผื่อบิเดียเขาอยากกินด้วยค่ะเอาไปเลียแล้วบิเดียใกล้เกินป้าด เผลอไม่ได้เลยเมื่อกี้เนี่ย เลียแล้วค่ะเมื่อกี้ตำดีๆตำดีๆเดี๋ยวผัดหมูให้สุกก่อนค่ะใส่เครื่องค่ะ อันนี้เป็นหมูไอ้เคลือบเกล็ดขนมปังค่ะของโรเบิร์ตค่ะอันนี้ซื้อมาเขาขาย3ยูโร30 เซนต์ค่ะแล้วก็จะกินกับไอ้นี่เลยค่ะสลัดผักรวมมิตรค่ะ เดี๋ยวผัดหมูให้สุกก่อนค่ะเอาบิเดียตำไปก่อนค่ะเนาะ รอไปก่อน นี่ค่ะหมูของเราก็นี่แหละค่ะกิ๊บก็ ผัดจะสุกแล้วล่ะค่ะเดี๋ยว เติมน้ำก่อนค่ะ
Kijk papa, doe maar foto.
บิเดียตำเป็นยังไงบ้างคะ
Oh, wauw.
เป็นยังไงน้องบิเดีย
Kabeljauw.
กาบูเยา แล้วทีนี้เขาทำแบบนี้บิเดียเดี๋ยว เอาน้ำปลาร้าใส่ค่ะนี่บิเดียถ้าน้ำปลาร้าใส่หนูก็อย่าไปตำแรงนะลูกเดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าตา อันนี้มีแต่น้ำปลาร้าเขาไม่ใส่พริกค่ะเดี๋ยวแม่ค่อยใส่พริกป่นเอา แล้วเขาใช้ช้อนแบบนี้บิเดียคนแบบนี้ป้าบิเดียตำละเอียดเลยเหรอ
Zachtjes, hè, Bidia?
อย่าเก่งมากเลยนี่
Zachtjes.
ให้บีเดียทำ
คนเอาลูกเขาใช้ช้อนคนอันนี้เอาผักกาดมาจากไหนนี่ <laughs> เอาผักมาใส่แล้วเอาเดี๋ยวแบ่งกันกับมาม่าเอาใส่เยอะๆก่อน มันจะข้นไปไหมพอแล้วลูกเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไป
Mommy,
ฮะ
Mommy.
แล้วก็เอาอันนี้ใส่เอาต้นหอมอะเอาใบหอมใส่เอาเทใส่เอง ป๊าป๊าใกล้ แล้วก็คนลูก อย่าเฮลพูดโอ้โหเก่งมากเลยค่ะ เฮลพูดวิเดีย ไหนขอชิมหน่อยมันเป็นยังไงลองชิมดูสิไหนเรามาขอชิมหน่อยของหนูทำอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวไม่ต้องเอาชิมดู เป็นไงเอ๊ะฝนพูดฝนด้วย อร่อยไหมอร่อยแล้วยัมมี่ตักใส่ถ้วยก่อน
Mommy, no, no, stop.
โนอะไรสต็อปอะไรของหนูมันอร่อยแล้วอ่ะตักใส่
ขอกิน
เดี๋ยวเราก็ค่อยกินลูกเดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อน
ไม่ต้องสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องสวัสดีค่ะอะไรสวัสดีไปแล้ว อันนี้ โซ
คือของน้องไปเดียวไหัม
อ นนี้ให้ของน้องบีเดียเลยค่ะ นี่อันนี้ของบีเดียไปเยอะๆเลยเพราะว่า เคยทำน้ำพริกให้บีเดียกินแล้วก็ชอบมากค่ะนี่
ก็
อันนี้ของมาม่าใส่นี่ ของมาม่าใส่พริกค่ะทีนี้ไกด์ครับบีเดีย เอาพริกป่นเลยค่ะอันนี้มันเผ็ดนะบีเดียทีนี้ อันนี้เป็นพริกค่ะพริกป่นไม่ได้กิ๊บไม่ได้ ต้มพริกอะไรเลยค่ะทำแบบนี้แหละ ว้ายมาจามใส่อะไร
Lekker.
โอ้ยอร่อยเลยป๊าป๊าบอกเดี๋ยวใส่ของมาม่าใส่ปลาร้าอีกนิดนึง มันไม่ค่อยนัวนะบีเดีย เดี๋ยว นี่เสร็จแล้วอันนี้ของมาม่าเทเลย อันนี้อร่อยแล้วค่ะ นะ เดี๋ยวเราก็มาทำแกงทีนี้บีเดีย เดี๋ยวทีก่อนค่ะ น้ำพริกปลากาบูเยาของเรา อุ้ยเยอะมากค่ะ เรียบร้อย เอฟเดสไกครับ นี่บีเดียเอาผักใส่เอาผักใส่ทีนี้
อันนี้ไหม
ใส่แบบนี้ ผักใส่กันบีเดียอกซินป๊าป๊า เยอะโซ เอลขุดเอาใส่เยอะๆแล้วเอาไปใส่ครกค่ะเมื่อกี้เนี่ยอยากใส่ครก เอาใส่ให้หมดเลยอันนี้เขาเรียกว่าผักอะไร ผักกวางตุ้งจีน กวางตุ้งจีนหรือฮ่องกงคะเนี่ย <laughs> คลิปเรียกแต่ผักกวางตุ้งจีนค่ะ
ให้พี่เดีย
บิเดียทำใส่หมดเลยลูก เอ้
No,
ขุด
no.
ใส่เลย เดี๋ยวกำลังทอดมันฝรั่งให้ป๊าป๊าด้วยค่ะอันนี้ของเราเรียบร้อยแล้วป๊าป๊าก็จะได้อย่าผู้สูรักกันเลย อันนี้ของหนูอันนี้ของมาม่ามันเผ็ดนะวางไว้ก่อน บิเดียมาดูอันนี้มาดูมาม่าทำอะไรคนแบบนี้ก่อนค่ะ นี่ บิเดียกินแล้วดีดออกเลยดิ หัวแล้ว
Even proeven, Lydia. Proeven.
บิเดีย
Yeah.
Lekker.
ทนไม่ไหว นี่เลยค่ะ
Oh, อร่อย Ja, อร่อย
อร่อยไหมลูก เอามือจกเลยค่ะ เดี๋ยวกิ๊บใส่น้ำปลาร้าก่อนค่ะเนาะนิดนึง ใส่แต่ปลาร้านี่แหละค่ะ ให้บิเดีย วันนี้กินแต่ปลาร้า เดี๋ยวรอให้ผักสุกก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่พริกค่ะเนาะแต่บิเดียเขาอยากชอบกินหมูสามชั้นด้วยค่ะ ทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ค่ะเนี่ยหั่นให้แม่แล้วก็ลูกค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน อิ่มหรือยัง เดี๋ยวทอดหมูให้ป๊าป๊าด้วย หมูนี่ก็ทอดแป๊บเดียวค่ะ10 นาทีค่ะ สนิโซค่ะ นี่เป็นของเยอรมันค่ะ ประเทศเยอรมันเขาชอบทำพวกหมู อันนี้แหละค่ะ เคลือบเกล็ดขนมปังค่ะเนาะ 2 อันค่ะ 2 ชิ้น3 ยูโร 30 เซนต์ค่ะเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนค่อยใส่ค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทอดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยเอาลูก เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวทอดหมูให้ป๊าป๊าแป๊บนึง เอาเป็นอะไร เอาก็มา อยากดื่มน้ำแล้วอ่ะดื่มน้ำก่อน อิ่มหรือยัง ป่นปลาน่ะ แซ่บหลาย เราต้อง กลับด้านก่อนค่ะ นี่ อร่อยมากเลยบิเดียดู นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็สุกแล้ว เรียบร้อยค่ะ โชว์ ปลา เดี๋ยวกิ๊บใส่นี่ก่อนค่ะ อันนี้ของบิเดียก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ แกงเรียบร้อยค่ะ ไม่ได้ใส่พริกค่ะ อันนี้ของแม่ค่ะทีนี้ใส่พริกก่อนค่ะ นี่ก็เสร็จเลยบิเดียไปกินน้ำพริกโลแล้ว นี่แหละค่ะเนาะ แกงอ่อมหมูใส่ผักกวางตุ้งจีนของกิ๊บค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ก็แซ่บแล้ว ไอ้เฟิร์นพูดเฟิร์นก่อน แซ่บแล้วค่ะแซ่บแล้ว พอแล้ว ไม่ใส่ชูรสเลยค่ะวันนี้ <laughs> นัวแล้วค่ะ ตักก่อน โชว์ เรียบร้อยค่ะนี่เป็นมันฝรั่ง What is the name for this? <laughs>
Aardappelschijfjes.
Aardappelschijfjes ค่ะนี่
Potatoes.
เราซื้อมาจาก
Fried potato.
Fry potato ให้โรเบิร์ตค่ะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็มาใส่ air fry อบิเดียเรียบร้อยค่ะนี่ โอเค Aan tafel มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มีป่นปลาค่ะ ป่นปลากระบูเยา แล้วก็นี่แหละค่ะเนาะ แกงไอ หมูสามชั้นใส่ผักกวางตุ้งค่ะ ทอดหมู บิเดียกินไอ้นี่ น้ำพริกจะหมดแล้วค่ะ
Beetje gesnoept. Lekker hè?
เฮ้ยทำเสร็จแล้วมานั่งกินเลย อันนี้บิเดียหนูกินไหมนี่หมูสามชั้นดูเอามาตักให้ อันนี้ของป้าปาหมูทอด หิวข้าวเลยลูก เฮ้ยหิวข้าวกินน่าอร่อยมากเลย
Beetje schnitzel. Wil mama ook schnitzel?
ไอ้ นี่ต้องเดียว
Nee.
Wat heb je van dat? Nou, smakelijk eten.
Ja, smakelijk eten.
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
Word ik op.
เออสวัสดีค่ะพุทโธโอ้ย
Goed zo.
ขอดื่มน้ำ
เอาดื่มน้ำเลยลูก
Hoppakee.
Dankjewel
Alsjeblieft.
เป็นยังไงบิเดียน้ำหวานเหรอ น้ำหวานอร่อยจังเลย
Heel krokant.
กรอบมากเลยป๊าป๊าบอก อร่อยไหมลูก บิเดียชอบกินแบบนี้โซ
สีแดง
บิเดียลองชิมไหมน้ำพริก
Wil je ook wat aardappelschijfjes? Deze?
Ik kan heel paar stukje hier, schat. Ik heb alleen een klein bordje klaar voor me.
Kijk eens, Bidia. Hoppakee. Kun je pakken. Nog een paar stukjes. Je vindt het ook lekker, hè? Lijkt een beetje op chips. Zie deze ook.
แกงอันนี้อร่อยมากเลยค่ะเนี่ย
Cheese. Oh.
หอมมะแขวนค่ะ
Er valt eentje.
ยิบชอบเวลาใส่ผักกวางตุ้งค่ะ ต้องมีมะแขวนค่ะ เพื่อนเอาให้ค่ะ เพื่อนคนน่านค่ะเนาะ ของดีของภาคเหนือบิเดีย
Bidia. Lekker?
สดสดไอ้ป่นปลาแซ่บบ่แซ่บบ่เนี่ยแซ่บ <laughs> แซ่บอยู่พูดเป็นไหมแซ่บอยู่ค่ะ
Ja, ja.
Ik heb heel veel appel gedaan.
Lekker.
นี่มีแอปเปิลจ้ะ สลัด แตงกวา แครอท แล้วก็อะไรอีก มะเขือเทศค่ะ
Yummy.
แล้วก็ซอสซื้อมาค่ะ ซอสใส่ราดสลัด อากาศอาทิตย์นี้เน่ามากเลยค่ะ <laughs> Heel slecht weer เนาะ อ๋อแต่ regen
Hele tijd regen.
เอ้ยฝนตก
Harde wind ook, koud.
ฝนตกลมแรงค่ะ อากาศไม่ดีเลยเนาะบิเดีย ไปเล่นข้างนอกไม่ได้เลยเนาะ ไปโรงเรียนก็ลำบากค่ะ ต้องเดินไปตลอดตอนนี้กางร่มค่ะ
En wie kwamen we tegen vandaag bij de Jumbo?
Wie had je gezien?
ของอาจจะมีรองเท้าไฟเหมือนน้องบียาไหม
ป๊าป๊า บอกเจฟ บิเดียบอกถามว่าอะไรนะอาน้องบีมีรองเท้าไฟเหมือนป๊าป๊าไหมเออเหมือนน้องบิเดียไหม
มี
มี
Ik heb ook en die andere meisje heb ook.
อ๋อ
Welke? Welke heb jij?
ใครซื้อให้คะใครซื้อรองเท้าให้
ที่อันบีเดียชอบสีอะไร
เออของหนูใครซื้อรองเท้าให้หนูวีเฮฟฟอร์บิเดียเคอร์กอบ ใครซื้อรองเท้าไฟให้หนูลูกวิ
ป๊า ป๊า
โอ้ป๊าป๊าซื้อให้ <laughs> ป๊าป๊าซื้อรองเท้าที่มีไฟนะคะเดินไปกระพริบกระพริบชอบมากเลยค่ะ ช่วงนี้ซินเตอร์คลาสใจดีเนาะซินเตอร์คลาส heel aardig เนี่ย <laughs> ซินเตอร์คลาสเซอร์ไพรส์เหรอเมื่อเช้าได้รองเท้าค่ะโอ้ย แล้วบิเดียน่ารักไหม
น่ารัก
เออถ้าน่ารักน่ายักษ์ <laughs> ป๊าป๊าก็ซื้อให้ถ้าไม่น่ารักได้ไหม ได้ของขวัญไหมถ้าไม่น่ารัก
น่ารัก
อุ้ยจุ๊จุ๊จุ๊
Mag ik die proeven? Deze?
Deze van de ja. Proef maar.
En deze?
Deze. Oh.
Die dan? Wat is dit?
Sambal. น้ำพริก
Sambal van?
น้ำพริกปนปลา Lekker?
Vis.
Ja.
Sambal van vis.
Gezond. Lekker.
Smaakt echt naar kabeljauw, hè? Lekker.
ปลาทะเล คาบูเยาค่ะ อันนี้บีเดียซดน้ำหรือยัง เอาช้อนของบีเดียอยู่ตรงไหนลูก นี่อันนี้ซดน้ำไหม อร่อยไหมเผ็ดไหมลูก ไม่เผ็ดเลยเนาะ ไม่เผ็ดเลย หมูสามชั้นเหลือแล้วค่ะกิน พากันกินชาบูฮอตพอต <laughs> เหมือนกันหรือเปล่า
Hotpot.
ฮอตพอตชาบูเออเหมือนกันแหละ <laughs> เหลือค่ะก็เลยได้กิฟได้ผักไอ้กวางตุ้งมาจากร้านจีนค่ะ มีร้านคนจีนค่ะเขาแบบให้เราสั่งเงี้ยค่ะจาก WhatsApp ค่ะ เออมีกิฟมี WhatsApp เขาค่ะเขาก็สั่งแล้วมันถูกกว่าที่ร้านขายของเอเชียร้านไอ้ซุปเปอร์ของคนเอเชียค่ะถูกกว่าก็เลยไป เอากับเขาที่ร้านมาค่ะ กิโลนึงเขาขาย130 บาทค่ะ ไอ้ผักกวางตุ้งเนี่ยค่ะ ถูกกว่าเยอะเลยฮะเดีย ทั้งกิน ใส่ฮอตพอตทั้งไอ้นี่เลยค่ะคุ้มเลยทั้งแกงอ่อมเลยค่ะ เอาหมูสามชั้นไหมลูก เต็มปากเหรอ เอาไหม เอาซดไหมเนี่ยซดน้ำไหมใกล้ เอาไหม <laughs> มันเต็มปากอะ โอ้
<laughs>
อันนี้หมู เอาผักไหม ผักกวางตุ้งเอาไหม ไม่เอา
Lekker Bidia.
ผักไม่ใส่
Hoi.
Wie is jarig vandaag? วันเกิดใครวันนี้
เกิดแองไหม
เดี๋ยวกินเสร็จไปเอาของขวัญไปให้แอนโน่เลย วันเกิดเพื่อนโรเบิร์ตค่ะ
Wil je even met Arno op bezoek?
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวเอาของขวัญไปให้แอนโน่ใช่ไหม อากาศก็ไม่ดีค่ะ
Gebakje eten?
อากาศก็ไม่ดีค่ะ ดีบ้านไม่อยู่ไกลกันค่ะ เฮ้ยเดินไปนี่ลมก็แรงอุ้ยหน้าหนาวไม่อยากออกจากบ้านค่ะ ตอนเย็นไม่อยากไปไหนเลย
ไอ้น้องมีกิ่งไหม
มีค่ะ
มีอยู่ตรงไหน
อยู่ประตูไงลูก
มากันเดียวไปกด น้องไหม
ติ้งหน่องเลย หนูเป็นคนกดไหม
มันจะก้มนี่
De bel.
The bell
Ding dong.
หนูกดไหมหนูเป็นคนกดไหมลูก มาม่าให้หนูกดเลยค่ะ ไม่ให้ป๊าป๊ากด <laughs> ป๊าป๊ามาร์กนี่ดริปกัน
Nee.
Vind jij papa niet
นี่
Maar
zo leuk?
Arno heeft geen bel, hè?
เอาเนี่ยโอ้แอนโนไม่มี bel ลูกแอนโนไม่มีกริ่งทำยังไง
Alleen de brievenbus kan tik, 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 tik. Of even kloppen op het raam.
ไปเคาะประตูก็ได้เนาะ เอาไหม
เอารีบบุส
รีบบุยาตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เวลาไปบ้าน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เพื่อนเงี้ยค่ะไปบ้านใครต้องได้กดกริ่งค่ะตอนเนี้ยถ้าไม่ได้กดที่ร้องไห้ <laughs> ทุกคนห้ามกด ให้แต่บิเดียกด ทำไมบิเดียมันสนุกเหรอ ทำไมบิเดียชอบไปกดกริ่ง
Wil Bidia nog wat aardappelschijfjes? Hm?
เอาไหมป๊าป๊าทำ
ได้ มัน นี่วิทยาทำอะไร
Kijk eens.
ได้มัน
บิเดียทำอะไรล่ะลูก อันนี้คือรูปอะไรมาดูหน่อย
มันรูปยา
รูปปลา
วิทยาทำยาแบบนี้
โอ้ นี่ป๊าป๊าเอานี่ให้ มันฝรั่งค่ะ ผมแม่หรือผมลูกกันเนี่ย <laughs> โอ้ยฮ่า sorry โอ้ยใบมะกรูดบีเดีย แล้วน้ำพริกกินไหมเนี่ย เอานิดนึงไหม
Bidia eet heel lekker.
ย่า กินข้าวเยอะ พอทำเสร็จแล้วรีบมากินเลยค่ะสงสัยจะหิวข้าวหนัก
Bidia อร่อย
อร่อยไหมป๊าป๊าทำ ไม่อร่อย ไม่อร่อยแล้วเนี่ยน้ำพริกหนูไม่อร่อยแล้ว Nee, ze heeft veel gegeten oh. พอเสร็จแล้วกินแล้วค่ะพอตอนนี้ไม่อยากกินแล้วอ่ะ
Zij had honger.
เผ็ดแล้วพี่เดียว ของแม่ใส่พริกค่ะทีนี้พริกแห้งค่ะมาตำ อร่อยดีจ้ะ
Een beetje ook appel. Een beetje appel, komkommer. <laughs> Druk. Had je nog meer aardappelschijfjes daar?
Op.
Op. Bidia nog een beetje?
Nee, je hebt nog op, ze heb wel.
Ja, maar ze vinden het lekker, hè? Hier nog een paar stukjes.
Heb je genoeg?
Ja, komt goed.
ของป๊าป๊าหมดแล้วทีนี้
Vanavond heel veel eten.
โอ้ วันนี้จะไปกินงานวันเกิดเพื่อนค่ะ ก็เลยบอกไม่เป็นไร
Hoop ik.
โอ้ ไปดื่มเบียร์ ไปดื่มเบียร์กับเพื่อนๆ วัยรุ่น รุ่นไหนเนี่ย
Mm.
อร่อยไหม
Oh, ik heb die soep nog niet geproefd. Wat is het voor soep?
เยอะเลย เม็ด
Speksoep?
<laughs> Je eet geen spek toch? โรเบิร์ต
Nou, ik hoef geen spek te eten. Niet zoveel, soms een beetje. Door stampotten.
เขาไม่กินหมูสามชั้นค่ะ
Spek is voor Bidia.
ทำไมไม่ใช้ช้อนลูก
Papa is lekker mijn soep.
Lekker soepje. Nou, zo'n soep is lekker hoor.
บีเดียบอกว่าป๊าป๊าซุปเล็กเหรอ
Heel lekker. อร่อย
Is deze lekker?
ถามพ่อ
Ja.
Ahoy.
อร่อย <laughs> ถามพ่อว่าซุปอร่อยไหม
Mhm.
น้องบีเดียเดี๋ยวมาม่าตักให้ดีกว่าลงมา เอามือมาเช็ดอันนี้ก่อน โอ้ย เอาปากเช็ดปากเช็ดปากเช็ดปากค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye.
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับไซพี่เดีย
Sawadee. Goed zo.
สวัสดีค่ะจ้าลูก
Sawadee.
สวัสดีค่ะ
เออส่งจูบด้วยลูกส่งจูบให้คุณลุงคุณป้าหน่อย Goed zo ยิ้มหวาน
Twee duimen.
Goed gedaan อาม